สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ ขอพระคำของพระเจ้าที่จะหนุนนำและเสริมกำลังให้กับพี่น้องทุกท่าน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องอยู่ในกันดารวิถีบทที่ 31 พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงแก้แค้นคนมีเดียนเพื่อคนอิสราเอล โมเสสก็ให้คนอิสราเอลเตรียมอาวุธเพื่อที่จะทำสงครามและต่อสู้กับคนมีเดียนแก้แค้นคนมีเดียนตามคำบัญชาของพระเจ้า ส่งคนที่จะออกไปต่อสู้กับคนมีเดียนก็คืออิสราเอล 12 เผ่า เผ่าละ 1,000 คน รวมเป็น 12,000 คน กำชับว่าให้ฆ่าผู้ชายทุกคนและประหารบรรดากษัตริย์ของคนมีเดียน นำสตรีชาวมีเดียนเด็กและสัตว์เลี้ยงทุกอย่างมาที่ โมเสสและเอเลอาซาปุโรหิตณที่ราบโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามกับเมืองเยริโค ทำไมพระเจ้าให้โมเสสกำชับบอกกับคนอิสราเอลให้ต่อสู้กับคนมีเดียนหรือกำจัดคนมีเดียน ชาวคนมีเดียนนั้นเป็นใคร ชาวมีเดียนนะครับเป็นเผ่าเล่ร่อนที่สืบเชื้อสายมาจากอับราฮัมและเคทูลา เคทูลาเป็นภรรยาคนที่สองของอับราฮัม ดินแดนชาวมีเดียนอยู่ไกลออกไปทางใต้ของคานาอันแต่ชาวมีเดียนกลุ่มใหญ่เดินทางท่องไปไกลจากถิ่นที่อยู่ของตน เพื่อที่จะหาทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ กลุ่มนะครับมีเดียนนี้กลุ่มคนมีเดียนนี้จะอยู่ใกล้ดินแดนแห่งพันธสัญญาก็คือคานาอันกลุ่มคนเหล่านี้ จะอยู่ใกล้ คานาอัน ตอนที่โมเสสฆ่าคนอียิปต์ ก็กลัว และกษัตริย์ฟาโรห์ก็ทราบเรื่องโมเสสที่ฆ่าคนอียิปต์และกษัตริย์ฟาโรห์ก็หาช่องทางที่จะประหารโมเสสเสียโมเสสกลัวออกจากเมืองประเทศอียิปต์นะครับและเข้าไปลี้ภัยอยู่ในดินแดนของชาวมีเดียน ภรรยาและพ่อตาของโมเสสก็เป็นชาวมีเดียน แม้จะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวดองกันเช่นนี้ ชาวอิสราเอลและชาวมีเดียนก็ยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากันคือขัดแย้งกันตลอดเวลาไม่ลงรอยกัน ทำไมพระเจ้ากำชับให้โมเสสและคนอิสราเอลเนี่ยทำลายคนมีเดียนเพราะอะไร เพราะชาวมีเดียนนะครับผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงชาวมีเดียนเนี่ยจะล่อลวงผู้ชายอิสราเอล ให้กราบไหว้พระบาอัล พระเจ้าจึงบัญชาให้โมเสสและอิสราเอลเนี่ยทำลายคนมีเดียนเสียเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหนและพระเจ้าไม่ต้องการและไม่อยากให้คนอิสราเอลไปพบเจอกับอุปสรรคปัญหาเมื่อหันหลังให้พระเจ้าพบเจอกับความหายนะเมื่อหันหน้าเข้ามาหาพระเจ้า รักพระเจ้าและก็ไม่นอกใจพระเจ้าจะพบกับพระพรและกำลังที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ พระบัญญัติ10ประการของพระเจ้านะครับบอกว่าอย่ามีพระอื่นใดนอกเหนือจากเราพระเจ้ากำชับให้คนอิสราเอลว่าอย่ากราบไหว้รูปเคารพนะกลับมาหาพระเจ้า ต่อไปเราจะเห็นว่า โมเสส แล้วก็เอลีอาซานะครับผู้นำ ก็ต้อนรับคนที่ทำสงครามกลับมาที่นอกค่าย แต่เมื่อโมเสสเห็นพวกนายทหารก็โกรธมาก ต่อว่าว่าทำไม พวกเจ้าไม่ฆ่าคนมีเดียนทุกคน พวกทหารนั้น กลับไว้ชีวิตพวกผู้หญิงชาวมีเดียน นะครับที่แทนที่จะฆ่าทั้งหมดเลยเอากลับมาเป็นเชลย โมเสสก็ต่อว่าในเรื่องนี้ เพราะว่าผู้หญิงเหล่านี้แหละที่ชักชวนคนผู้ชายอิสราเอลให้กราบไหว้พระบาอัลคือพระเปโอที่เมืองคานาอันตามคำแนะนำของบาลาอัมนะครับโมเสสก็ต่อว่า พวกนายทหารที่กลับมาจากสงครามว่าให้ฆ่าทุกคนแต่ทำไมยังปล่อยไว้ เมื่อไม่ฆ่าก็นำผู้หญิงสตรีเหล่านี้แล้วก็เด็กและสัตว์เลี้ยงทุกอย่างเนี่ย ไปให้กับโมเสสและก็เอลีอาซา โมเสสก็สั่งให้ชาวอิสราเอลถวายส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ยึดมาได้จากสงครามเนี่ยแด่พระเจ้าอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้กับ ชนชาติอิสราเอลในค่าย พี่น้องที่รักครับจากเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นว่า พระเจ้าทรงให้อิสราเอลเนี่ยกำจัดคนมีเดียน เพื่อที่จะไม่ให้คนอิสราเอลเนี่ยหลงผิด ไปจากพระบัญญัติของพระเจ้า เพื่อต้องการที่จะให้โมเสสและก็ชนชาติอิสราเอลเนี่ยอยู่ในทางของพระเจ้ากำจัดศัตรูทิ้งเสียเพราะศัตรูเหล่านี้แหละที่จะชักนำชนชาติอิสราเอลให้ทำผิดต่อพระเจ้า นะครับให้ทำบาปต่อพระเจ้าได้ง่าย พี่น้องที่รักครับเช่นเดียวกันในชีวิตของเราเราต้องกำจัดความบาป อย่างเด็ดขาด มีผู้ชายคนหนึ่งได้เลี้ยงงูไว้ที่บ้าน หาเนื้อเข้ามาให้งูกินทุกวันทุกวันเมื่องูเติบโตขึ้นมา งูไม่รู้จักเจ้าของ งูเป็นสัตว์ที่ ดุร้ายมาก วันหนึ่งนะครับเมื่องูเติบโตใหญ่มากงูก็กินเจ้าของเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราเลี้ยงความบาปไว้ในชีวิตของเราในชีวิตของเราทุกวันทุกวันเราเลี้ยงความบาปไว้ความบาปก่อตัวขึ้นไปนำไปสู่ความตาย ดังนั้นเราต้องกำจัดความบาปนะครับกำจัดความบาปที่อยู่ในชีวิตของเราความบาปนั้นเป็นสิ่งที่กั้นพระพรที่พระเจ้า ประทานพระพรให้กับเราความบาปนั้นกั้นอยู่เราต้องกำจัดความบาปสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบที่สุดเลยก็คือความบาปเราต้องกำจัดความบาปในชีวิตของเราทำลาย ให้สิ้นซากไปเราจะไม่ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเราจะทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราก็คือการอธิษฐานการนมัสการและก็การอธิษฐานเผื่อคนอื่นนะครับรักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นนะครับเมื่อเราเชื่อฟังให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าและทำตามเราจะเห็นถึงการอวยพรที่พระเจ้าทรงมีไว้ให้กับเราอย่างมากมายขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในตลอดทั้งวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังครับสวัสดีครับ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ